สวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก แบบละเอียดนะครับ การเก็บแต้มใน COV นะครับว่าแต้มเนี่ยมันบวกยังไงนะครับ โอเค ส่วนหลักๆที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือ แต้มนะครับจะบวกตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นตรงสีเขียวๆตรงนี้เลยนะครับ ก็คือบวกกี่เปอร์เซ็นต์ก็เอาไปคิดดูครับ สมมุติแต้มเราประมาณ1,200นะครับ ก็บวกไป 4%ก็หาดูนะครับ ก็ไปหาเว็บคำนวณดูนะครับว่า 4%ของ1,200คือเท่าไหร่ อย่างเช่น 4%ของ1,200คือ 20 มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นเป็น 20 นะครับ ของทุกตัวละครเลยนะครับ ไม่ใช่ทุกตัวละครของเปอร์เซ็นต์ของแต้มที่มีอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนแต้มอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแต้มของ ตัวละครที่บวกแยกไปอีกครับ ก็เหมือนใน rank นะครับ เหมือนเราเล่น rank ปกติครับ มันจะมีแต้มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แล้วก็แต้มตัวละครนะครับ แยกไปอีกนะครับ เหมือนกับที่เราเล่นนะครับ ที่มันบวก MVP อะไรประมาณนี้แต่มันจะบวกน้อยกว่าใน rank นิดนึงนะครับ ก็คือบวกน้อยกว่ามากเลยนะครับ ก็คือแต่มันบวกนะครับ แน่นอนว่ามันบวก มันก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าแต้มมันจะบวกเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้แต้มก็บวกประมาณ 60 นะครับ แต้มผมอยู่ประมาณ 6,300 นะครับ 6,300 บวก ก็บวกประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือมันยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ ก็คือมันก็คือยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ มันจะบวกทุกๆ 20 แต้มนะครับ อันนี้ก็คือเต็มเกมแรกใช่ปะคือมันผ่านเปอร์เซ็นต์ไปละ เกมที่2คือไม่ผ่านคือไม่บวก โอเค เกมที่ 3 ก็คือบวกนะครับ มาหลอกของผมก็เพิ่มแต้มไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมีรูปขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือมันก็จะบวกขึ้นมานะครับ บวกอยู่ดีนะครับ ถึงเราจะเล่นตัวอื่นก็ตามนะครับ แต้ม COV ก็จะบวกเหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค เรามาดูส่วนนี้นะครับคำถามทำไมตอนที่ผมพูดตอนเริ่มแรกนะครับว่ามันบวกแต้มตัวละครไปด้วยใช่ไหมครับ โอเคปะมันบวกแต้มตัวละครไปเหมือนใน rank แต่ทำไมพี่ทำไมมันบวกศูนย์อะแต้ม COV มันก็มีจำกัดเหมือนกันครับ มันเหมือนกับแบ่งช่วงเป็น rank ๆนะครับ สมมุติว่าแต้มเท่านี้ COV มันก็จะบวกแต้มตัวละครให้เราใช่ปะแต่ถ้าแต้ม COV เราอ่ะมันน้อยเว้ย คือแต้ม COV ผมตอนเนี้ยคือมันน้อยมากเห็นปะมันแค่ไม่ถึง1,300นะ คนอื่นไป1,800ละเข้าใจปะเราก็ต้องไปประมาณสัก1,500 1,600 1,700อะไรแบบนี้แต้มตัวละครเราก็จะบวกทุกเกมนะครับ ก็คือบวก 20อะไรแบบนี้ครับ ถึงเราจะ ไม่ได้ MVP อะไรแบบนี้มันก็จะบวก 20 บวก 30 แต่อันนี้ก็คือเรามันคล้ายๆเหมือนเราอยู่ rank คอมอะครับ เหมือนเราตันแล้วอะครับ ก็คือแต้ม COV มันก็จะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ ที่มันจะบวกให้เรา อันนี้มันตันของช่วงนี้เราก็ต้องเพิ่มระดับไป1,400 1,500นะครับ มันถึงจะบวกแต้มที่บวกแยกมาครับ เหมือนกับแต้มตัวละครที่เราเล่นใน rank กับแยกกับเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ไปดูคลิปไฮไลท์เล่น COV ไปเลย สยองจัด 3 เกม ไปดูกัน บ๊ายบาย
อาเรนทำไมดูโง่ๆครับพี่ อย่าไปว่าให้เขาหรอ เล่นด้วยกันอย่าให้เกมเล่นเรา
กลับกี่โมงอะ กลับกี่โมงอะ เวลาไหนกลับอะ เด็ดแม่ไม่ต้องกลับหรอกไอ้สัสไปตายไป ไปตายไป ไว้ไม่ต้องกลับมากันหรอกป้อมอะแจกเข้าไปไอ้เหี้ยเอาให้ครบโหล เหี้ยไม่ครบโหลอย่าหยุดไอ้สัส
เล่นด้วยกันอย่าให้เกมเล่นเรา
<laughs> อะไรอ่ะเหี้ยอย่างเรื่องอ่ะ <laughs> ไม่ครบโหลห้ามหยุด บวก 1,000 แต้มอะครับน้อง แพ้ก็ยังบวกแต้ม <laughs> หายหมดไอ้เหี้ย มันรั่วอะไรกันน้อง พี่อะโคตรโยน ตีป้อมตีป้อม นายน้องรีเน็ตให้แป๊บไอ้เหี้ยเน็ตอย่างปิง